สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาจัดสวนค่ะ สวนรกมากเลยนะคะ หลังจากฝนตกมาประมาณสองอาทิตย์ สวนหก
หกหลาย
อันต้นกล้วยพัดกับใบกะหักลงเนาะที่ได้เอามีดมาตัดตกแต่งใหม่โอ้ยงาปามค่ะงาปามกระตุกกิ่งก้านนะคะของปาล์มขวดตกลงมาค่ะ แดดแอมแซมมือนี่นะคะ มีดนะคะ ส่วนก้านมะพร้าวนี่นะคะก้านต้นปาล์มใหญ่ก็จะเอาไปทำปุ๋ยหมักแต่ต้องตัดเป็นชิ้นก่อนนะคะมันใหญ่มากค่ะนะคะสวยอยู่นะคะถ้ามีคนมีไอเดียอาจจะไปใช้ประโยชน์ได้นะคะเนี่ยค่ะใหญ่มากข้างในเขาก็สวยนะคะผู้ลางคนก็เอาไปใส่อันตีนติ๊บเข่าเนาะเดี๋ยวเอารถมาขนไปต่อค่ะดูไม้กวาดนะคะหักไปครึ่งหนึ่งค่ะแต่ก็พอกวาดได้อยู่นะคะต้องกวาดใบไม้ออกต้องเรียกได้เหรออันบักเฟืองด้วยจ้ะบักเฟือง English call
Star fruit.
Star fruit บักเฟืองจะไปกินกับแก้วเอาโชว์หน่อยแซ่บๆ
มาม่า
Yes
มันมีปกเฟืองเยอะเราต้องเก็บเพราะมันไม่มีบันไดยาว
กวาดใบไม้ออกแล้วหญ้าก็สวยนะคะหญ้าก็สวยเดี๋ยวเราจะเอาใบไม้ไปปกคลุมอะโวคาโดค่ะเอาไปปกแมลงสีส้มนะคะน่ารักน่ารักทำอะไรกันตัวติดกันแมลงสีส้มสองตัวอเล็ก
ไหน ติดกันเลยเหรอ
เออไปละไปแล้วไปละ
มันกำลังเอาตัวออก
เออใบไม้ที่เก็บมาเมื่อกี้นี้นะคะจะทำการเอ่อเอาปลกปกคลุมบนอะโวคาโดนะคะเพื่อไม่ให้หญ้าขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดความชุ่มชื้นแต่จะห่างต้นเล็กน้อยค่ะไม่ต้องเข้าไปใกล้โคนต้นนะอเล็กเอาไกลๆหน่อยเออนั่นแหละปกคลุมแล้วก็เกลี่ย ใส่ทั้งหมดเลย ใส่ทั้งหมดเลย ปลูกไว้หน้าบ้านหนึ่งต้นนะคะ หน้าบ้าน น้องสาวหนึ่งต้น พันรีสเนี่ยพันรีส อะไรระวังหน่อย
ตรงนี้มันพังเลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เราก็จะคลุมคลุมนะคะ ก็จะคลุมประมาณนี้นะคะ ใบไม้
บ๊ายบาย
อ้าว มาถือถุงแล้วก็
บ๊ายบายเลยครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครับ บ๊ายบายเลยครับ